วันนี้กับงานต้อนรับพระป่าสามัคคี
ครับบุญใหญ่ต่ออุ้ยเขาเจ้าแห่แต่เศร้าๆมาหอดพี่น้องแห่มวนซืนรถใส่รถแห่อ้อมมีนางงามนางล่ำฟอน
นะครับ เป็นบุญใหญ่ ครับ
เต็มอาญะมือนี้ มวนซืนแล้วก็เป็นผ้าป่าพร้อมไม่หยัง ได้อีหยังมาฝากผู้ไปเอาบุญ
พี่ใส่ล่ะ
ไปเอาบุญจังไดพ่อตาหัวตะมอมื่น
เอาคือบ่มื่น
น้องเป็นคนที่แบบ
เป็นอะไร
หลับใน
บอแม่น
<laughs>
เวลานี้คือตอนเป็นเวลานอน
จ้า
และหนูเป็นคนกลางคืน
แล้วกลางคืนหนูไปทำอะไรคะ
หลับ จ้ะ รอพระรักค่ะ
ปาด เรียกไหม พี่มดเพลงนี้ร้องได้ไหมเพลงที่อุ๋งอิงจะร้องไหมเนี่ยเพลงผู้ชายรอพระรัก
เพลงอะไรนะ รอเพราะรัก
มันเป็นเพลงตอบกัน บอกพ่อจากสองคำดูลูกพ่อมด
ลองฟังได้ล่ะ
จะสักกี่ปี
อ๋อ
เอาพี่มดลองดิ
เอาจริงๆแล้วน้องคนนี้ก็เคยประกวดมาด้วยกันนะ
เหรอ
เออ เจ้าของเพลงเนี้ย
ทุกสนาม
สมัยนั้นใช่
ชื่ออะไรนักร้องชื่ออะไร
เออจำไม่ได้ตอนนี้ แต่ก็อยู่เวทีเคยอยู่เวทีเหมือนกัน
เอาพอทิ้นชื่ออะไรพอเพลงนี้ รอพระรัก เอาเล่นไปนั่นเพลงเต่าพอทิ้นพระเล่นไปเลยเพลงลูก มันเป็นเพลงช้าๆ
อุ้ยยังสี่ได้ไหมเขาจะเอิ่นว่าอาจารย์สาวหน่อย
อ๋อไม่ใช่
เอ้ย
อ๋อเพลงนี้เข้าใจผิดไม่ใช่ไม่ใช่เป็นของวงเทวันใช่ไหม
แม่นค่ะ
เออ งั้นก็คนละคน
และอย่าลืมนะครับซื้อบัตรชมกลุ่มปิดของเรา15 16 17นะครับ15 16 17ศิลปินแมนมณีวัน
ครับ
เมื่อคักมักเมียเขา
อ่า
แล้วก็
ลาเด
ฮะ ลาจะได้ก็อยู่แล้ว แล้ววันนั้นอุ๋งอิงจะร้องลิเกคู่กับ
พี่นุ่นเนตรชนกค่ะ
ดำดง ใช่ วันที่17
นุ่นดำดงนี่
ใช่ก็ดำดงคน
เออ
อุ้ยพ่อ
โคราชนั่นแหละ
เอาดำดงคนโคราชเลยอะไรเนี่ย
กบ
เอาฝนไม่ตกกบออกตกตั้งแต่วันก่อน
เอา
ขอว่าเงินอย่างนั้นขอเงินมาแล้วก็ห้อนเดี๋ยวเสด็จ
เดี๋ยว
โอ้
กบก็ใส่รองเท้าไป
มาเลี้ยงลูกกบแซวแซว เอาพ่อจินมา
เดี๋ยวนี้รองเท้าเราเปียกหมดแล้ว เหงื่อไหลลงไปเยอะๆหัน ได้ดี ชื่อเพลงอะไรนะ
รอเพราะรัก
เออรอเพราะรัก
แต่เขาก็หมดลองเพลงต่อกันเด้จงรอเด้
อืมใช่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 
คือว่าจังซั่น
ก็ว่าจังสั้นแล้ว
อ่ะเพลงต่อไปลูกพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกฝากเข้าสู่ภายในนะครับตอนนี้เป็นช่วงของสบู่สมุนไพรอิงออน
อ่า จ้า
จาก3ก้อนบวกอีก3ก้อนหน่อยเป็น6ก้อน
อ่า
100 บาท
บัดนี้ก็ได้
50 คน50 ท่าน
ประชาสัมพันธ์ถึงคณะกรรมการที่จะมาเปิดงาน
จ้ะ
บ่ต้องเขาในครับออกทางด้านนอกเลย
เลาะ สังกะสีด้านข้างนะครับจะมาขึ้นข้างเวทีพอดีนะครับสิ่งยางสะดวกสบายกว่า
ครับ ครับ นะ ครับผม
บ่ต้องตกกันแท้ตกหลุมตกหล่องยางมาทางนี้เนาะ
ครับผม
นะครับอ่ะอุ๋งอิงต่อลูก
ฮักเจ้าของแน่เด้ออายจ้ะ
อันนี้เพลงหรือว่าเว้าสู่ฟังซื่อ
เพลงค่ะ
บัตรราคา120 บาทนะครับเป็นบัตรการกุศลเป็นงานบุญบ้านเฮา
บุญผาปา
พี่น้องมา หอดมาถึงแล้วก็รีบซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ภายในนะครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่หลังจากเพลงนี้จบเราจะมีอะไรมาแจก นี่
คอยติดตาม
ใช่ ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจขอบคุณพี่น้องทั้งวันเพก
เพราะนั้น ทางในเนี่ยเขาจะแจกเนี่ยแต่ว่าผู้อยู่ทางนอกเนี่ยเขาแจกบ่ได้น้ำมูได้เฝ้าเขามาตอนนี้เลย
ใช่ เฝ้าเขามาแต่เฝ้าเขามา
สวัสดีพ่ออาชิตะด้วยนะคะ
โอ้ยไก่ไปไหนเหลียวเห็นกันอยู่เนาะ
ละยังฮักเขาสันบ่อาย คนที่เขาทำลายอายยังเว้ากับเขาต่อ เขาหลอกอายแม่นบ่เป็นอย่างน้อตาวโค ไปโทว่าให้ทุกข์ใจ ดีกี่ซอยบ่ได้อายยังดื่มให้ซึมมอง เช็ดน้ำตาที่เคยน้องหักเจ้าของ แน่เด้ออาย ทุ่มเทแค่ไหนไม่เห็นเขาแค่สักทีเขาไปได้ดีกับคนไหนบ่แม่นอายไอายทำดีแล้วทุ่มสุดตัวหัวใจน้องห่วงหลายเป็นอายต้องแค่แต่เขา ไม่เคยรอเราอาการออกมาจากใจสาวมีมากมายที่เคยทัดอายทุกคราวแต่อายเลือกคนที่ไม่ใช่ลวงอย่างเขาวันนี้ที่เหงา ขอไม่เสียคนโสดเอง คนผู้ที่มาเดินมาเสน้ำหัวน้ำปลาคนกรุงเทพมาเดินมาเสน้ำหัวน้ำปลางานกะลาบ่เห็นมาสวนคนหูสวนคนสลันว่าอายคือน้ำสาวมีแต่เงาสองเศร้าลงใดห่วงแต่อายแนวใจให้พี่เคยยังห่างพี่มันหิวมันใจ ให้หักเจ้าของแน่เด้อเด้ออายหัวใจเก็บไว้ยังเป็นห่วงอายบ่เศร้าให้หักเจ้าของแน่เด้อเด้ออายเมื่อโทรไปให้โทรมาระบายถ้าเหงา หรือให้ไปหาไปนั่งปลอบใจเราคุยกันเบาเบาขอเพียงให้อายลืมเขาน้องพร้อมจะช่วย take care ดูแลเจ้าของแน่อายดูแลเจ้าของแน่อายกินข้าวหลายๆมีน้องเป็นหมู่ไปซื้อสุรามาซื้อน้ำเต้าหู้กินสู้อย่าไปยอมให้พี่ชายและสดใสคือเก่าบ่คือดอกสาที่รอให้อายมองให้ฮักเจ้าของแน่เด้ออายแน่เด้อ อายเด้อ พ่อว่าจ้าช่วงคอนเสิร์ตลาขอเสียงไม่ขึ้นอีกแน่เด้อจ้า
ช่วงนี้ขออนุญาตเปิดไฟ